ติ้งกันตลอดทั้งวันนะฮะ
โอ้
ล่าสุดเช้านี้เป็นคิวของพระนางคุณหนูฉันทนานะฮะจะสดใสซาบซ่าขนาดไหนไปชมกันครับ ชื่อเรื่องก็ออกแนวลูกทุ่งลูกทุ่งนะฮะงานนี้เลยไม่แปลกใจที่พระนางในละครคุณหนูฉันทนาทั้งสามคู่ชู้ชื่นมีหนุ่มต่ายณัฐพลสาวโดนัทมนัสนันนำทีมนะฮะหนุ่มกิกดนัยสาวโอ๋เพชรลดาแอนนี่หนุ่มอ๊อฟศุภณัฐมา fitting เสื้อผ้าหน้าผมให้ออกแนวแฟชั่น on street นะฮะกับกันแบบสุดฤทธิ์นะฮะแค่
ค่ะ
costume นักแสดงในเรื่องก็มันแล้วนะฮะโดยเฉพาะสาวโดนัทเนี่ยขอโทษนะฮะมีชุดวับวับแวมแวมสไตล์นักร้องมาให้เบิ้งกันอีกด้วยล่ะค่ะ
โอ้
แต่ในเรื่องนะฮะต้องโดนจับร้องเพลงกับเขาด้วยหรือเปล่าต้องไปฟังกับโดนัทครับ
เป็นนักเรียนเมืองนอกมาก่อนค่ะ
เขินเลย สาวโรงงาน ก็จะเป็นชุดที่แบบว่าแม่บ้านในในบ้านพาไปซื้ออะไรเงี้ยเพราะว่าตอนแรกเราก็แต่งตัวแบบนี้แหละไปสมัครงานแล้วทุกคนก็บอกไม่ได้มันผิดอะไรเงี้ยค่ะก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นลุคนั้น แต่สักพักจะชอบแบบนั้นค่ะในเรื่อง <laughs> พอรู้สึกว่าเอ้ยน้อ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 ยๆสบายดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะเป็นสาวโรงงานก็ เอ่อค่อนข้างที่จะแบบตื่นเต้นนิดนึงนะคะ เอ๊ะเราจะยังไงเปิ่นๆตลกตลกยังไง แต่ในเรื่องนี้คือเรียบร้อยนะคะ ก็ จะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี คอยคอยช่วยเหลือโดนัทตลอดค่ะ
ของอันนี้ก็ค่ะของอันนี้นี่จะตรงข้ามกับเขามั้งอันนี้แง่ดีนี่แง่ลบนะคะเป็นขาวกับดำมาค่ะจริงๆแล้วเสื้อยืดเสื้ออย่างนี้เราเราจะใส่ไม่ได้นะคะแต่ว่าเราจำเป็นต้องใส่เพราะว่าเสื้อยืดตัวร้อยเก้าเก้าไม่รู้ว่าเขาใส่ได้ยังไงอะนะคะเราจะเป็นต้องใส่เพราะเราเรื่องนี้เราเป็นสาวโรงงานนะคะแล้วก็โรงงานเย็บผ้าเนาะอืมประมาณนั้นนะคะ
สาวโรงงานตอนนี้ทันสมัยมากค่ะ
คือในเรื่องรับบทเป็นดีเจครับ ก็เลยต้องแบบวัยรุ่นวัยรุ่นนิดนึงอะไรเงี้ย
แล้วแต่งตัวไม่แพ้กันเลยนะฮะ โดยเฉพาะอ๊อฟนี่ต้องเป็นคนที่สีสดทุกชุดเลยในเรื่องนะครับ แต่งตัวธรรมดาสีขาวดำไม่มีเลยฮะ
ก็จะเป็นดี เป็นดีเจแต่ออกแนวดีเจลูกทุ่งครับ
นิดนึงเฮ้ยแต่ก็ยังโอเคนะ
เพราะดูดูจากดูจากเนี่ย
ยังดูทันสมัยอยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่
ใช่ครับผม
คือผมกับกิกเป็นเพื่อนสนิทนะครับเป็นดีเจแล้วส่วนนี้เป็นนักร้องคือเราเองเราก็จะเจอเขาบ่อยเหมือนกันก็ค่อนข้างสนิทเพราะว่าเราเป็นพิธีกรให้คอนเสิร์ตเขาบ่อยอะไรเงี้ยครับ
เป็นนักร้อง ใช่ครับ
คงไม่ยากเท่าไหร่หรอกเพราะว่าประสบการณ์การขึ้นเวทีการอะไรก็การ entertain คนดูมันต้องใช้ในละครเรื่องนี้อยู่แล้วก็ไม่น่าจะยาก
ก็ค่อนข้างจะใกล้ตัวครับเพราะว่าเคยเป็นดีเจมาก่อน ก็แต่จริงๆก็ปรับนิดหน่อยเพราะนี่มันคือลูกทุ่งอะไรเงี้ย
ยากแน่นอนครับเพราะว่า เป็นดีเจต้องพูดเก่งพูดคล่องอะไรพวกเนี้ยแล้วแบบผมเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งอะไรเงี้ย ก็ก็ต้องต้องศึกษาดูว่า ว่าดีเจเขาพูดยังไงเสน่ห์ของดีเจเป็นยังไงครับผมมันต้องไปศึกษาทำกันบ้านอย่างหนักครับ
ก็น่าจะสนุกนะโดนัทอ่านบทแล้วแบบอยากถ่ายอะ
ตัวแบบน่ารักมากอ่านแล้วแบบยิ้มตลอดคิดตลอดนะบทบทนะ
ตลกดีค่ะ
ได้เห็นดูแบบในลุคใหม่ๆ